ค่ะเรื่องคดีสวเนี่ยรัฐบาลเนี่ยแบบโอ้โหทำกันเป็นทอดๆเลยนะคะคุณทวีพูดถึงกรณีที่มันมีเอกสารหลุดเราคงเห็นกันแล้วว่าเน็ตเลยนะรายชื่อผู้สมัครสวและผู้ที่ได้สวประมาณ หนึ่งพันสองร้อย รายเนี่ยเป็นบุคคลที่ DSI เตรียมเรียกมาสอบปากคำในฐานะในฐานะพยานในคดีฮั้วเลือกตั้งสวซึ่งคุณทวีก็ออกมาแก้ต่างว่าไม่ได้หลุดจาก DSI แต่สอบถามไปว่าในวันที่มีการเลือกตั้งสวที่เมืองทองธานีมีการเลือกประมาณ สามพัน รายทราบว่ามีโพยและรายชื่อพันคนน่าจะเป็นข้อมูลชุดนี้มากกว่าในส่วน DSI จะตรวจสอบรายชื่อที่เข้ามาและอาจมีมากกว่า หนึ่งพันสองร้อย ซึ่งการที่มีรายชื่อก็ไม่ได้ยืนยันว่าเขาทำผิดตามหลักของ DSI จะพยายามเรียกทุกคนที่รู้เห็นมาให้ข้อมูลส่วนจะเป็นข้อมูลใหม่หรือไม่ให้ไปถามพนักงานสอบสวนแต่ไม่ว่าจะอยู่ในหรือนอกเมืองทองธานีก็ต้องมาให้ข้อมูลแต่ขอให้การประชุมคณะกรรมการคดีพิเศษในวันที่ หก มีนาคมนี้ออกมาก่อนเพราะเรายังไม่มั่นใจว่าคณะกรรมการจะรับเป็นคดีพิเศษหรือไม่ถามว่ามีแนวโน้มจะรับเป็นคดีพิเศษไหมล่ะคุณทวีบอกว่าในสำนวนมีมากและเข้มข้นกว่านี้เมื่อถามถึงกระแสข่าวว่าทางเลขาคณะกรรมการกฤษฎีกาแสดงความเห็นในที่ประชุมว่า DSI ไม่มีอำนาจสอบเรื่องนี้นั้นคุณทวีบอกก็จะนำเอามาพิจารณาแต่ในวันประชุมวันนั้นท่านไม่ได้พูดแบบนี้ท่านพูดหลักการว่าไม่อยากให้ไปแทรกแซงองค์กรอิสระผู้ทรงคุณวุฒิก็ตอบเลยว่าเป็นคนละส่วนซึ่งเรายึดกฎหมายเราไม่มีประเด็นอะไรโดยความเป็นจริงแล้วท่านมีความเห็นที่ดีหลายความเห็นให้ DSI ดูในรายละเอียดอยู่และในความผิดอาญาหรืออื่นๆมันเป็นความผิดของ DSI ไม่มีปัญหาอะไรเชื่อว่าการทำงานจะไม่มีปัญหาอะไรถามถึงกรณีสวยื่นปปชตรวจสอบคุณทวีและคุณยุทธนาแพรดำว่าจะทำให้การทำงานมีปัญหาหรือไม่คุณทวีตอบว่าไม่มีปัญหาอะไรเลย
การทำงานมันมีปัญหาไหมคะ
ไม่มีปัญหานะครับก็เป็นสิทธิ์เป็นสิทธิ์ของท่านถ้าคือคือคือในระบบประชาธิปไตยเนี่ยใครที่ใช้สิทธิ์ เขามีสิทธิ์ไม่รับความเป็นธรรมเขาควรใช้สิทธิ์
ตรงนี้มองว่าไม่ใช่เรื่องการเมืองใช่ไหม
ผมผมไม่มองเป็นเรื่องอย่างนั้นก็ แต่เนื่องจากว่า คนที่ยื่นคำร้องถ้ามาดู ใน ไม่ได้ดูชื่อนะดูในเอกสารที่เป็นตัวเลขในโพยเนี่ยอาจจะเป็นเลขตรงกับท่านเกือบทั้งทุกคนนะมั้ย โดยเฉพาะ มันมันก็มีเอกสารที่ ที่ปรากฏเนี่ยนะว่ามีรายชื่อที่ยื่นเนี่ย ก็ยัง ในจำนวนหนึ่งร้อยสี่สิบ คนเนี่ย คือหนึ่งร้อยสามสิบแปดคนเนี่ย ในสภามีชื่อที่ปรากฏใน ในโพย เราเราก็จะมีสักหกสิบสองคน ที่ไม่ปรากฏก็ ถ้าเราเราก็ไม่เห็นชื่อหกสิบสองคนร้องแต่เป็นชื่อที่มีในโพยร้อง
ก็คือแปลว่าตรงนี้มันคือเป็นหลักฐานที่ชัดเจนเลยใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ชัดเจนเพราะว่าเป็นหลักฐานที่เป็นเป็นข้อเป็นพยานเป็นหลักฐานที่ได้มาโดยโดยกรมสอบสวนไม่รู้หรอกแต่มันมันได้มาโดยแต่ละแห่งมายื่นให้
เอาละเดี๋ยวเราจะไปเรื่องทาง